จะเป็นยังไงถ้าเด็กและผู้ใหญ่ต้องสลับหน้าที่กัน เมื่อเด็กต้องออกไปทำงานเพื่อเลี้ยงดูผู้ใหญ่ที่อยู่บ้านแทน Opposite Day เรื่องเปิดมาที่เจ้าลิงจ๋อตัวหนึ่ง มันได้เดินทางมายังศูนย์วิจัย ที่นี่พวกเขากำลังวิจัยสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่อยู่ มันออกแบบมาเพื่อให้พ่อแม่สามารถเข้าใจภาษาของเด็กได้ นักวิทยาศาสตร์ได้เอาเจ้าจ๋อใส่เข้าไปในเครื่อง และต่อมันเข้ากับลูกลิงตัวน้อย ถ้าสำเร็จ มันจะทำให้เจ้าจ๋อจะสามารถเข้าใจและสื่อสารกับลูกลิงตัวน้อยได้ แต่พอเริ่มการทดลอง ผลมันกลับตรงกันข้าม เจ้าจ๋อที่เข้าไปกลับกลายเป็นลิงเด็กไม่รู้ภาษาในร่างผู้ใหญ่ซะงั้น ตัดมาที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เด็กคนนี้มีชื่อว่าเบน เบนเอาแต่บ่นเรื่องที่พ่อแม่คอยแต่จะกักบริเวณเขา เขาบอกว่าพวกผู้ใหญ่เอาแต่บ้าอำนาจแล้วก็สั่งโน่นสั่งนี่ตลอด เบนคิดว่ามันไม่แฟร์เลย เด็กควรจะได้อิสระและสนุกสนานไปกับการเล่นสิ เขาบอกว่าถ้าเขาโตไปเนี่ย เขาจะยอมปล่อยให้ลูกทำอะไรก็ได้ที่อยากทำเลย จู่ๆ เด็กคนหนึ่งก็เดินเข้ามา เขาคือลูกของนักวิจัยในช่วงต้นเรื่อง แชดคือชื่อของเขา เขาบอกว่าเขามองต่างออกไป เขาอยากให้พ่อเล่นกับเขาเยอะๆซะมากกว่า เพราะพ่อของแชดมัวแต่ทำงาน เขาเลยได้อิสระมาอย่างเต็มที่ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้น ในขณะที่เด็กคนอื่นๆกลับบ้านกับพ่อแม่ แต่แชทต้องนั่งอยู่คนเดียวจนเย็นพ่อถึงจะว่างแล้วมารับเขา กลับมาที่เบน พอเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่าปู่กับย่าได้มาเยี่ยมพวกเขา เบนรีบวิ่งไปหาปู่กับย่า แต่พ่อก็กอดเขาไว้ เบนรีบสะบัดตัวหนีและบอกว่าเขาโตแล้วนะ ตอนแรกพวกเขาจะไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว แต่กลายเป็นว่าพ่อกับแม่มีงานด่วน เบนกับน้องสาวก็เลยต้องไปกับปู่ย่าแทน เบนบ่นกับน้องสาว เขาบอกว่าถ้าเขาโตไปนะ เขาจะไม่ยอมให้งานบ้าๆพวกนั้นมาขัดขวางเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวได้หรอก ขณะเดียวกันพ่อของแชทพาเขามาที่ทำงาน หัวหน้าโกรธและเรียกพวกเขามาพบ เขาขี้เกียจจะมานั่งรอผลการวิจัยทีละขั้นแล้ว และถ้าเครื่องที่พวกเขาทำยังไม่เสร็จสักที พวกเขาจะถูกไล่ออก ก่อนเข้านอน เบนได้มองเห็นดาวตก เขาจึงขอพรให้เด็กมีโอกาสได้มีอำนาจแบบผู้ใหญ่บ้าง กลับมาที่ศูนย์วิจัย พ่อของแชสได้ขอร้องให้ลูกเขาเข้าร่วมการทดสอบเครื่องนั้น ถ้ามันสำเร็จ เขาจะว่างมาเล่นกับแชสได้ตลอดแล้ว ตอนแรกแชสก็ยอม แต่เมื่อคิดดูแล้วพ่อเขาก็เป็นแค่คนเห็นแก่ตัวที่ยอมใช้ลูกเป็นหนูทดลอง เขาจึงออกมาและได้ทำลายเครื่องนั้น พอทำแบบนั้น เครื่องก็ได้ปล่อยควันสีขาวมหาศาลออกมา ควันสีขาวนั้นครอบคลุมไปทั่วทั้งเมือง และเมื่อได้สติ แชทก็ได้พบว่าผู้ใหญ่ดูแปลกไป ตอนนี้พวกเขาทำตัวเหมือนกับเด็ก กลายเป็นว่าเจ้าหมอกนั่นมันได้สลับนิสัยของผู้ใหญ่กับเด็ก เด็กจะมีความคิดและความรับผิดชอบแบบผู้ใหญ่ ส่วนผู้ใหญ่จะกลับไปมีนิสัยและสติปัญญาแบบเด็กแทน ปู่และย่าพาเบนกับน้องสาวกลับมาส่ง แต่พวกเขาก็พบว่าเมืองนี้มันดูแปลกไป พวกผู้ใหญ่ออกมาวิ่งเล่นแบบเด็ก ส่วนเด็กๆกลับมาทำงานแทนผู้ใหญ่ซะงั้น ไม่ว่าจะขับแท็กซี่ หาเสียง หรือแม้แต่เป็นตำรวจ พวกเด็กๆกลับมาทำหน้าที่พวกนี้แทนซะงั้น พ่อเบนเห็น เขาก็ถึงกับดีใจ พรที่ขอกับดวงดาวมันเป็นจริงขึ้นมาแล้ว เขาเดินออกไปเผชิญโลกใบใหม่ที่เขาใฝ่ฝันมาตลอด ในขณะเดียวกัน ปู่และย่าถูกตำรวจเด็กโบก พวกเขาอายุมากเกินกฎหมายที่จะขับ แถมยังออกมาจากบ้านโดยไม่มีเด็กดูแลอีก เบนรีบมาที่สถานีตำรวจเพื่อมาหาแจสเปอร์ เขาคือเพื่อนในกลุ่มของเบน ตอนนี้เขาได้มาทำหน้าที่ตำรวจแทนพ่อของเขา เบนรีบถามถึงปู่ย่า แต่มันก็ไม่ทันการ ทั้งสองถูกส่งไปยังศาลเรียบร้อยแล้ว ปู่ย่าโดนศาลตัดสินว่ามีความผิด ความผิดนั้นทำให้พวกเขาก็ต้องจำคุกมากถึง 25 ปี แจสเปอร์ขับรถตำรวจมาส่งเบนกับน้องสาวที่บ้าน แต่พอมาถึง ทั้งสองก็พบว่าบ้านของพวกเขาถูกป่วนจนเละ ซึ่งมันคือฝีมือของพ่อและแม่ของพวกเขา พวกเขาเรียกเบนกับน้องสาวว่าพ่อและแม่ เบนรู้สึกสนุกเลยถือโอกาสนั้นสั่งให้พ่อและแม่เก็บกวาดบ้าน น้องสาวพยายามเตือนว่านี่มันไม่ดีเลย แต่เบนก็ไม่สน ในเมื่อมีโอกาสทั้งที เขาก็จะขอแก้แค้นให้หนำใจไปเลย ต่อมาเบนกับน้องสาวก็ต้องมาบังคับพ่อแม่ให้อาบน้ำแปรงฟัน วันแรกก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไร แต่ตื่นเช้ามา เบนกับน้องสาวก็ต้องถึงกับปวดหัว พ่อและแม่ขึ้นมากระโดดทับเพื่อปลุกทั้งสองตั้งแต่เช้า เบนและน้องสาวก็ต้องสลึมสลือตื่นมาทำอาหารเช้าให้พ่อกับแม่กิน พอทำเสร็จ จู่ๆก็มีคนมาเคาะประตูบ้าน เธอคือสู่เพื่อนของน้องสาว ตอนนี้สู่ได้มาทำหน้าที่แทนแม่ของเธอ สู่ได้ตามน้องสาวเพราะคิดว่าเธอทำงานแทนแม่ นั่นทำให้น้องสาวต้องรีบแต่งตัวและไปทำงาน หน้าที่ดูแลบ้านก็เลยตกมาอยู่ที่เบนทั้งหมด แถมเบนก็ยังต้องหาทางช่วยปู่ย่าที่ติดคุกอยู่ด้วยอีก แต่กลับกัน ปู่ย่าและผู้ใหญ่คนอื่นกลับสนุกและปาร์ตี้กันอยู่ในคุกซะงั้น พอพ่อแม่กินข้าวเสร็จ เบนก็รีบขับรถไปส่งทั้งสองที่โรงเรียน ตัดมาที่แชส หลังได้ความรู้ของพ่อมา เขาก็คิดแผนการชั่วร้ายบางอย่างขึ้นมาได้ แต่พ่อของแชสที่กลายเป็นเด็กก็เอาแต่มากวน เขาเลยตัดปัญหาด้วยส่งพ่อไปโรงเรียนซะเลย ตัดมาที่น้องสาว ด้วยความที่เธอไม่เคยทำงานมาก่อน เธอเลยถ่ายเอกสารพลาดจนหมึกหมด แถมงานที่ต้อง present เธอก็ยังเผลอเอามันไปใส่ในเครื่องย่อยกระดาษอีก เวลาไม่เหลือแล้ว เธอเลยต้องเอารูปแขนที่เธอเผลอถ่ายเอกสารมา present แทน แต่ทุกคนกลับชอบซะงั้น พวกเขาคิดว่ามันคือก้นเด็ก และสินค้ายังเป็น oil ที่ดูแลผิวเด็กให้เนียนนุ่มพอดิบพอดีอีกด้วย กลับมาที่เบน ตอนนี้เขากลับรู้สึกเบื่อการเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแทน ทุกคนต่างเอาแต่ทำงานกันหมด ไม่มีใครเลยที่ยอมมาเล่นกับเขา เขาคิดว่าการเป็นผู้ใหญ่ไม่เห็นจะสนุกเลย มีหน้าที่ที่ต้องทำเต็มไปหมด แถมจะเล่นแบบเด็กๆก็แทบจะไม่ได้อีก เบนเลยคิดที่จะเปลี่ยนให้โลกนี้กลับเป็นเหมือนเดิม ระหว่างนั้นเบนได้เห็นแชทผ่านทีวี ตอนนี้เขากลายเป็นคนบ้าเงินบ้าอำนาจไปแล้ว เขาใช้สิ่งประดิษฐ์ที่พ่อเขาคิดไว้มาทำเงินมหาศาล ไม่ใช่แค่นั้น เขาตั้งใจจะใช้นกเป็นตัวปล่อยควัน และทำให้เด็กๆขึ้นมาครองอำนาจทั่วทั้งโลก ในตอนที่แชสมารับพ่อกลับบ้าน เบนก็ได้แอบสะกดรอยตามเขาไป เบนส่งพ่อกับแม่ไว้ที่โซนของเล่น และเขาก็ค่อยๆแอบย่องเข้าไปยังศูนย์วิจัยของแชส เบนกำลังจะขัดขวางแชสได้ แต่กาดก็เห็นเขาผ่านกล้องวงจรปิดซะก่อน เบนเลยต้องรีบไปรับพ่อแม่และหนีกลับมา เขาบอกน้องสาวว่าพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะสายไป เบนกับน้องสาวเลยจ้างพี่เลี้ยงผู้ใหญ่มาดูแลพ่อกับแม่ในตอนที่เขาไม่อยู่ ทั้งสองมุ่งหน้าไปหาแจสเปอร์ที่สถานีตำรวจและบอกเรื่องราวทั้งหมด แต่ในขณะเดียวกันแชสที่รู้ว่าเบนรู้เรื่องแล้ว เขาก็ได้จ้างนินจาให้มาลักพาตัวพ่อแม่ของเบนไป แจสเปอร์พาเบนกับน้องสาวเข้ามายังศูนย์วิจัยได้ พวกเขาจัดการแชสได้สำเร็จ แต่นั่นกลับไม่ใช่เลย กลายเป็นว่าแชสกับแจสเปอร์ร่วมมือกัน แจสเปอร์ก็เห็นด้วยที่จะให้เด็กๆครองโลกแทนผู้ใหญ่ เบนกับน้องสาวเลยถูกจับยัดใส่เครื่องเพื่อทำให้พวกเขามีสมองเหมือนเด็กแรกเกิด นกและมิสไซล์ควันก็ได้ถูกส่งไปยังทั่วโลก แต่ก่อนที่แผนจะสำเร็จ พ่อก็หนีออกมาและช่วยเบนกับน้องสาวไว้ น้องสาวใช้ทักษะมวยที่ได้จากแม่มาจัดการกาดจนหมด เขาเกือบหยุดแชทได้สำเร็จ แต่แชทก็กดรีโมทและหยุดเวลาไว้ได้ทัน โชคดีที่น้องสาวและพวกพ่อแม่ช่วยเขาไว้ได้ ทั้งเบนและน้องสาวพวกเขาพยายามเตือนแชส พวกเขาได้รู้ซึ้งว่าการเป็นผู้ใหญ่มันเหนื่อยขนาดไหน ต่อให้เด็กครองโลกมันก็ไม่ต่างกัน ถ้าเด็กมีพ่อแม่เมื่อพร้อม ยังไงพวกเขาก็ต้องทำงานหาเงินอยู่ดี แต่ถึงจะเหนื่อยขนาดนั้น พ่อแม่ก็ยังเลี้ยงดูและหาเวลามาเล่นกับพวกเราได้ ถึงมันจะน้อย แต่มันก็เป็นเวลาทั้งหมดที่พวกเขามีเลยนะ แค่พวกเขามีเวลาให้เราน้อย ไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ไม่รักลูกของตัวเองสักหน่อย ในที่สุดแชทก็เข้าใจ พอเขามีอำนาจแบบผู้ใหญ่ เขากลับหนักกว่าที่พ่อเขาเคยเป็นด้วยซ้ำพ่อเขาทำงานหนักแต่ก็หาเวลามาเล่นด้วยตลอด ต่อให้พ่อเขาจะรับกลับบ้านเย็น แต่ก็ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเดินกลับบ้านคนเดียว แชทเลยหยุดการทำงานของนกทั้งหมด และปล่อยควันไปทั้งเมืองเพื่อให้ทุกอย่างกลับเป็นปกติ พ่อแม่ของเบนและน้องสาวกลับเป็นปกติ และเข้าไปกอดพวกเขา ส่วนพ่อของแชทเขาก็ได้กล่าวขอโทษ เขาบอกว่าจากนี้ไป แชทจะเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของเขาไม่ใช่งาน เรื่องจบลงที่ทุกคนได้เข้าใจและกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ทุกคนกลับลืมไปเลย ว่าปู่กับย่ายังอยู่ในคุก และเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ครับ